ผาเมืองตรวจยึดไอซ์ 20 กิโลกรัมในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จากกรณีเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2568 กองร้อยทหารม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกำลังจัดกำลังพลลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพรบประมวลกฎหมายยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ กระทั่งช่วงเช้าของวันที่ 10 มีนาคม ขณะลาดตระเวนถึงบริเวณเส้นทางหลังพระธาตุดอยอ่างขาง ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง ได้ตรวจพบกระสอบต้องสงสัยจำนวน 2 กระสอบ ซุกซ่อนอยู่ในโพรงหญ้า จากการตรวจสอบภายในกระสอบพบถุงชาสีเขียวบรรจุยาเสพติดให้โทษ ประเภทหนึ่งหรือยาไอซ์ รวม 20 ถุง น้ำหนักทั้งสิ้นประมาณ 20 กิโลกรัม ไม่พบผู้กระทำความผิด จึงนำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
โดยในห้วงตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 จนถึงปัจจุบัน กองกำลังผาเมืองค่ะ สามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้ 176 ครั้ง จับกุมผู้ต้องหาได้ 191 คน ตรวจยึดยาบ้าได้ 69 ล้านเม็ด เฮโรอีน 145 กิโลกรัม ไอซ์ 6,798 กิโลกรัม มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ 27 ครั้ง กลุ่มขบวนการค่ะเสียชีวิต 8 ศพด้วยกันนะคะ